แก้กรรมหน้า 155 ความไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ภิกษุโมริยภคุนะได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ใครเล่าย่อมกลืนกินซึ่งวิญญาณอาหารพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบว่า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมกลืนกินดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมกลืนกินดังนี้ นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่าก็ใครเล่าย่อมกลืนกิน ซึ่งวิญญาณอาหารพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้น เช่นนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วิญญาณอาหารย่อมมีเพื่ออะไรเล่าหนอ ดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า วิญญาณอาหารย่อมมีเพื่อความเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไป เมื่อภูตะความเป็นภพนั้นมีอยู่ สลายตนะย่อมมี เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะการสัมผัสดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าย่อมสัมผัสพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัส ดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัส ดังนี้นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่า ก็ใครเล่าย่อมสัมผัสพระเจ้าข้า ดังนี้ ก็เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเรา ผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้น เช่นนี้ว่า ผัสสะมี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยพระเจ้าข้า ดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหา ที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ดังนี้ เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ใครเล่าย่อมยึดมั่นพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมยึดมั่น ดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมยึดมั่น ดังนี้นั่นแหละ จึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่า ก็ใครเล่าย่อมยึดมั่นพระเจ้าข้า ดังนี้ ก็เราไม่ได้กล่าวดังนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเรา ผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้น เช่นนี้ว่า เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานพระเจ้าข้า ดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกปริเทวทุกขอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ภาคุนะ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งผัสสายตนะทั้งหกนั่นแหละ เชียว จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้